เนาะเวลาตีสามเวลาดึกณบ้าน XD ในห้องของ XD เขากำลังหลับและนอนอยู่กับแฟนสาวของเขาที่คบมาแล้วใกล้จะครบหนึ่งปีเออเออหนาวจังเลยเออ XD เออหนาวจังเลยเออหนาวจังเลยเออและ XD ก็ได้
อืม
ใช้ skill ความเป็นชายชาติทหารของเขาในการเข้าไปแตะอ่างแฟนสาวของเขาเพื่อความอบอุ่น
เหี้ยอะไรวะ
อืมอื
จะไป
ม
จะจะจะคือสุดก็ลง
อืม
แล้วแล้ว XD เข้าไปกอดแฟนสาวเขาว่าเป็นตัว XD เล็กจังเลยครับเนี่ยแล้วเขาก็นอนกอดโอ้เนี่ยเอาเพลงออกกูแล้วเขาก็ใช้เวลานอนของเขาที่เหลือเขาจนรุ่งเช้ามาถึง
อืมใช่แล้วล่ะว่าแต่เช้ายังเนี่ย
โอ้ฟ้าใกล้สว่างแล้ว
โอ้น่าจะหกโมงเช้าได้แล้วนะเนี่ยโอ้จริงด้วย
เออ โอ้เปิดคอมก่อนเลยเปิดคอมค้างไว้เลย
ไม่ไม่อาบน้ำก่อนเหรอ
เดี๋ยวเขาเปิดคอมไว้ก่อนพอดีมีนัดเล่นเกม
อ๋อ งั้นฉันไปอาบก่อนแล้วกันนะ
โอ้งั้นเธออาบก่อนเลย
ได้เลยจ้า
เอ้ยใช่เขาไปแปรงฟันได้ไหมแล้วเธอก็อาบไป XD อาบข้างนอกก็ได้มีสระน้ำอยู่นี่เดี๋ยว XD อาบข้างนอกนี้ละกันนะ
โอ้งาน
ก็การตื่นเช้าของ XD เขาก็ได้ลงไปเล่นสระน้ำกับแฟนสาวเขาแล้วเขาก็เลยทำการบ้วนปากและทำความสะอาดร่างกายเขา
เอ้ยที่รักฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะไม่ไหวแล้ว
โอ้เมื่อคืนกินดึกกับเพื่อนปวดขี้เหมือนกัน
โอ้งั้นรอไปก่อนนะ
โอ้โน
อ่า
แดกควายมาเลยวะแดกควายมาหรือไง
อ่ะเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ยไม่
เอ็กดีขอเข้าต่อ
เมื่อคืนพอดีว่าไปกินซีฟู้ดมาเยอะอะนะ
โอ
อ่ะเข้าไปเลยจัด้ไปจัดไป
ได้ โอ้ปิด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 โอ้นี่อะไรเนี่ยใครเอาทีวีวางไว้ในนี้เนี่ยโอ
อื้อหือี
เอ็กด และ XD เขาก็ได้ทำภารกิจแรกของเขาในยามเช้านี้เสร็จคือการปลดทุกข์ขี้ในห้องน้ำ mission complete งี้ต้องไปเล่นเกม
อ่ะได้เวลาเล่นเกมแล้วสินะ
เออตัวเธอทำอาหารให้กินหน่อย
ได้เลยสินะขึ้นไปกอก่อนข้างบนเลยเดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวเล่นเกม XD ติดเกมเอานี่ห้องใครเนี่ยเฮ้ยชุดเท่จังเลยอ่ะเพื่อออกไปข้างนอกเอาชุดอะไรเป็นใส่ดีนะ XD ดูที่อะไรเลย
ห้อง ห้องห้องมึงอยู่หน้าบ้าน
เกมอะไรดีอุ้ยเดี๋ยวชุดนี้ลืมไปเลยว่าซื้อมาเมื่ออาทิตย์ก่อนตอนไปงานคอสเพย์เปลี่ยนดีกว่าอันนี้ดูน่าเหมาะการเล่นเกมนั่งใส่เล่นเกมทำสงครามมากกว่าเก็บก่อนใส่อันนี้ดีกว่านี่เบลเล่ใครเนี่ย
ที่รักเอาน้ำมาให้
โอ้เธอที่ใจดีจริงๆเลยแฟนอย่างเธอนี่หาไม่ได้แล้วมั้งนี่ฉันนี่โชคดีจริงๆเลย
งั้นขอตัวไปทำธุระก่อนแล้วกันนะ
ก็ยังไม่ได้
อยู่ดีที่หมาอย่างแท้จริง
ไม่มีสัญญาทำไมไม่มีสัญญาณอ่ะตัวเธอเธอติดเธอเตะปลั๊กไฟหรือเปล่า
เปล่าอะนะ
โอ้ยไม่เน็ตเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ปกตินี่นา
จ่ายค่าเออจ่ายค่าเราเตอร์เน็ตยังไง
ได้แล้ว เอ้โอ้คอมเอ็กดีเปิดแล้วร้านติดแล้วเตชันไฟ
เหี้ย
เล่นเกม XD Modern Warfare เข้าเกมเลย คัด
โอ้ย ใครเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยตัวเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไร
ใครตะโกนอะไร
<laughs> กูจะบ้าตาย
เธอเล่นเกมกับเราเปล่า
วันนี้ไม่ว่างวันนี้แบบต้องพักผ่อนวันนี้จะแบบมีธุระทำอื่นอีกงั้นก็ให้หมาเธอไปเล่นกับเธอก่อนสิ
งั้นเขาเล่นคนเดียวเอ้ยไหนหมาเข้ามานี่เร็วไอ้ข่าวเข้ามาเล่นกันมาดู มาดูเจ้านายตัวเองเล่นเกมดีกว่าไอ้ขาวฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็ก แกนี่มันน่ารักจริงๆเลยไอ้ขาว
โคตรเกลียดเสียงคีย์บอร์ดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาไอ้เหี้ยอะไร
เปลี่ยนเซิร์ฟไง
ใครทำอะไร เลยเหรอ
ก็เปิดคอมกำลังจะเล่นเกมกูก็จะย้ายเซิร์ฟเลย
ไปเลย
โอ้ยมาแล้ววันนี้ฟิตปึงปังกินข้าวแฟนให้กำลังใจมาก่อนเล่นพร้อมเล่นแล้วว่าไงเพื่อนออนไลน์ไอจีหุยกับจีหอยวันนี้เราจะไปเล่นเกมเราจะเล่นเกม
โอ้ โอ้
raid ฐานศัตรูกันวันนี้เราจะรวยๆกลับบ้านกัน
วันนี้นายคึกคักสุดๆไปเลยเหรอไอ้ดีโอ้โหแสดงว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของนายเลยสินะ
ทุกวันเป็นวันที่ดีที่ได้นอนกับแฟนมีแฟนแล้วรู้สึกดีเล่นเกมเลยก็สนุกไปหมดทำอะไรก็สนุกไปหมดเลยไอ้
อะไรอิจฉาหน่อยจริงๆเลยอ่ะ
โอ้แน่อยู่แล้วรออย่างฉันรออย่าง XD หาแฟนง่ายๆแล้วอยู่ที่เอ็นจีหุยจีหุยจีจีหอย
มึงพร้อมลงเรียนจากไอเอ็กดี
ตี
โอ้โหไปเล่นเกมมาเล่นเลยเล่นเลยนี่
ลุ
ไป
นี่คือ
ย
ไปไป
สิ่งที่ฉันรักมากๆฉันพร้อมที่จะแต่งงานกับมันคู่กับแฟนสาวนี่คือแฟนสาวคนที่สองอันนี้เมียอันนี้เมียน้อยฉันเลยรถถังไอ้ดีรักรถถังมากๆเล็กดีเลดกันเลดกัน
เออ
ตี
โอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลยเขาไปยิงให้หมดเลยยิงให้หมดเลย
เราถามมึงไฟไหม
ขับเข้าไปเลยขับเข้าไปเลยรถฝั่งไปไปเลย เลด
คิดว่าวันนี้เราจะเจอคนอื่นอีกไหมเนี่ย
มันมีผู้เล่นเยอะ
ก็ว่าต้องมีแน่ๆ
ช่วงตัวไอ้ไอ้ไอ้พวกฝรั่งมาเล่นกันตอนเช้ามาเล่นกันเยอะยิงเลย
เฮ้ย เฮ้ยฉันเห็นคนฉันเห็นคนเลยฉันเห็นคน
ยิงมาเลยยิงมาเลยเดี๋ยวกูขับรถเข้าไปเอง
เออ เออเออ
เลด
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดเว้ยมันหลุดมันหลุด
เอามาหลุดเกมแล้วเป็นไงเน็ตกากอ่อนในอ่อนนี่ยิงเลย
อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยด้านหลังหลังหลัง
เฮ้ยนั่งไงผู้เล่นไอ้หลังไอ้หลังโอ้ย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 
เฮ้ยมันโจมตี เรามันโจมตีกิวไม่ได้ก
ไอ้นาย ไอ้กี้หอยโอ้ยทำไมมึงไม่ช่วยกูยิงอ่ะ
ี เฮ้ยช่วยแล้วแต่ยิงไม่โดน
โอ้ ยมันอยู่ไหน
ดึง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 
มึงมึงมึงเอ้ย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 
ทำไมแม่งไม่ตายวะเอา
โอ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ
เลย
ปืนตัดปืนกูทำไมเองดิ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยมึงคุมปืนเป็นปะเนี่ยเนี่ยนะมึงคุมปืนให้ได้แบบกูนี่อย่างเงี้ยเล็งแล้วก็ เนี่ยให้ได้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยยิงแบบ XD อยู่แบบชั้นนี่
เฮ้ยเหี้ยปอปอปอเหี้ยปอ
เฮ้ยไม่พวกเล่นโป
เฮ้ยมีคนโปโปโป ไปโปโปโปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกเล่นโปไอ้ดี
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
กูไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
เฮ้ยเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า
กูไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
โอ้ยเหี้ยปออ่ะ
โอ้ยไม่อยากเล่นแล้วว่ะเล่นแล้วเจอโปอย่างเงี้ย
โปกูโป
นี่นี่
ยิงมัน
โอ้ย
มันไม่ตายไม่ปอมันตาย
ฉันไม่ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันหนีแล้วฉันหนีแล้วที่กอดฉันยังเอากระสุนไม่อยู่เลย
เออ
เฮ้ย
โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยมีคนแอบยิงเรา
เฮ้ยออกออกเร็ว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 
เฮ้ย
ออกดีแล้วแล้ว
รีบออกเร็วเร็วเร็วไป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 เพื่อนลาก่อนแล้วฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
ไปไปเจอกันนะไม่อยากเล่นแล้วเหมือนกันว่ะเดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่ตอนเย็นดีกว่าตอนเช้าพวกฝรั่ง
ได้ได้ ได้ได้ได้
ฝรั่งมันเล่นกันมันโปรเยอะว่ะ
รออยู่ในเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันขึ้นเวลารอแป๊บนึง
โอ้
บ้า
เดี๋ยวฉันย้ายดิสก่อนนะไปหาเพื่อนอีกดิสหนึ่งก่อนฮะมึงทำอะไรกัน
อ๋อเออพอดีว่าเออพวกเรากำลังเล่น Elden Ring กันอยู่อะนะ
ใช่เรากำลังเล่นลิงอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มันคือมันคือความจริง มันมันเงียบมากเลย
แล้ววันนี้ดีก็เบื่อการเล่นเกมไม่มีใครเล่นเกมกับเขาและเกมก็ไม่เป็นใจกับเขาเขาเลยออกจากเลือกที่จะออกจากหน้าจอคอมแล้วกลับมาอยู่โลกความเป็นจริงหรอสวัสดีไอ้ขาวแกกินอะไรหรือยังเนี่ยยังไม่ได้กินแน่เลยเดี๋ยวไปให้หาแฟนหาอะไรกินดีกว่าตัวเธออยู่ไหนเออนั่นไงบ้านที่แฟนซื้อมาเมื่อคืนน่ารักจังโอ้สวัสดีตัวเธอ
มัน ตอนนั้นโวยวายอะไรข้างบนอ่ะ
อ๋อพอดีเล่นเกมเสียงดังนิดนึงอะนะพอดีไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะขอโทษที่เสียงดังนะไม่งอนใช่ไหมแล้วเอาอะไรให้มันกินหรือยังไงขาวเนี่ยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ย
โอ้
อ่าบัก
นี่ไงให้ขนาดอ่านมากินแล้วเนี่ยเห็นวันเนี่ย
โอ้อาหารหมา อ๋อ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 
แล้วแต่นั่นร้านอะไรอ่ะ เอ๋ไปขโมยอาหารหมากินสิ
ร้านอะไรอะร้านขายของชำหรือเปล่ายังไม่เห็นเลยนะเมื่อเมื่อเมื่อตื่นมาเนี่ย
ไม่รู้อะอยู่ๆก็มาอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี
ว้าวเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห ว้าว
เออขายอะไรนี่อะไรดี
โอ้ตดครับ
ครับ เมื่อกี้หลับในเหรอคะ
เออครับครับพอดีร้านเราเป็นร้านขายของชำนะครับ
มีอะไรขายบ้างคะเนี่ยแบบทุกอย่างเลยเปล่า
ทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเลย
โอ้
สากกระเบือยันเรือรบ
ถ้าสนใจไอเนี่ยมันไอ้นั่นอะเออโซฟามันดูนุ่มนิ่มมากเลยอะที่รักซื้อให้หน่อย
โอ้ไหนไหนไหน
นั่นน่ะไอโซฟาสีเนื้อนั่นน่ะเห็นปะ เอ้ย
ขอตัวรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะตัวเธอพอดีเพื่อนโทรมา
โอเค
ฮัลโหล นี่หวัดดีไอ้กี้เพื่อนพอดีช่วงนี้เงินขัดสนนะฉันจะเอาไปเติมเกมอะ skin มันมัน limited มากเลยพรุ่งนี้มันจะหมดแล้วอะฉันขอยืมสักร้อยหนึ่งได้ไหมวะเพื่อน โอ้ยวันนี้ฉันไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ เอ้ยเพื่อนฉันรู้เกมมีขอยืมหน่อยนะร้อยเดียวเองเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันก็คืนแล้วฉันจะได้จากแม่แล้วมันใกล้จะครบเดือนแล้ว ฉันไม่มีตังค์อ่ะ เอ้ยก็ได้ก็ได้จะไม่รบกวนแกแล้วบ๊ายบาย ตัวเธอเออมาแล้วไหนตัวเธออยากได้อะไรอะ
นั่นน่ะไอโซฟาอันนั้นน่ะ
อุ้ยแพงแน่เลยอะเจ้าของร้านอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าของร้านหลับอยู่หรือเปล่าอะ
เออเจ้าของร้านเขาหลับอยู่เออโซฟาตัวนี้ราคา ห้าร้อยใช่ครับราคาห้าร้อยไม่ถูกไม่แพง
โมมันนุ่มมากเลยแถมราคาก็ไม่แพงด้วยนี่รักซื้อให้หน่อยดิ
โอ้ได้อยู่แล้วห้าร้อยใช่ไหม อันนี้เอาไปเลยหนึ่งพันเหรียญไม่ต้อง
ใช่ครับ โอ้โห
ทอน
นี่รักนั้นมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยโทรมาอีกแล้วอะโทรมาทำไมนักหนานี่ฮะอะไร เฮ้ยเพื่อนฉันขอยืมเลยฉันรู้ว่าแกมีฉันโทรมา ฉันขอจริงๆฉันอยากจะได้ skin ปืน limited edition กูไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไปหาตังค์เองที่ทำงานไม่มีหรอกบ๊ายบาย
แกขายได้แค่นี้เหรอ
เนี่ย ก็เขาให้มาปึกเออ
ไม่พอไม่พอขายอีก
เขาไม่ถูก
ไปไปขายไปขายไปเป็นเซลแมนหน้าบ้านไป
เออจะโทรมาเรียกหนาเนี่ยอะไรอีก เอ้ยยืมตังค์กูไม่ยอมกูจะยืมมึง กูไม่มีจะจะซื้อของก่อนเอานี่เอาเงินไป เอาไปเอาไป เอ้ยขอยืมตังค์หน่อยไอ้กี้ ฉันไม่มีฉันจนแล้วฉันไม่มีตังค์ไว้เจอแค่นี้นะ ผมขอเหมาหมดนี่เลยครับ
เอาหมดเลยเหรอ
ใช่ครับฉันซื้อของมาให้เธอเต็มเลยเฟอร์นิเจอร์
แต่ฉันขอไปแค่โซฟาอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร เราทำเพื่อเธอ
อันนี้มันมากเกินไปอะเธอเสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
เราเราเราหาเงินยังไม่ตายหาใหม่ได้
โอ้โห
ไหนมึงบอกไม่มีตังค์ไงมึงเป็นสาวอยู่เนี่ยเอาอัพลงโซเชียลเนี่ย อุ้ยหนวกหูปิด เย็นแล้วนี่หว่าเออได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะต้องมี
อ้าว
live stream คืนนี้ roleplay ต้องไป roleplay ในเกม Minecraft
โอ้ที่รักต้องรีบแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ไอ้ขาว ไปดีกว่าทำไมตัวเปียกอย่างนี้เนี่ยไม่เข้าห้องไม่ไม่เข้าตัวเปียกไปนอนข้างนอกเลย เอาอะไรมาให้เนี่ยอะไรเนี่ยอ้วกเหรอ อีรัก
ฮะอะไรบ้างมา
อีข่าวมันอ้วกอะไรมาให้เนี่ยเอาอะไรมันกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่กากอยอะไรสักอย่าง
เปิดคอมเปิดคอม
อย่างนี้เลย ไม่กะให้ส่งเสียงซิกเลยเลยไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะเปิดไลฟ์แล้วต้องเตรียมก่อนวันนี้เป็นอาจารย์ XD มาสอนที่โรงเรียน ยังยังสร้างเออค่ายอาหารให้ฝึกเด็กไม่เสร็จเลยแย่จังเลย
โอ้โหโห
อ้าวไอ้นาย
เอาว่าวะ
เอาไม่มาคนเดียวแล้วคนอื่นเนาะไอ้เว้นอ่ะ
ไม่ว่างกันนะและอีกอย่างคือช่วงวันนี้ฉันว่างมากเลยนะก็ก็เลยเข้ามาดูอ่ะ
โอ้มาดูเหรอ เออตอนตอนเล่นก็อย่ามาป่วนละกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ปวดหรอกเชื่อสิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ทำอะไรเขาอ่ะ
อะไรอะใครใครเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าไปฟ้องเลยเนี่ยอะไรเนี่ยเล่นเตรียมบทอยู่แล้วมาเกรียนอย่างนี้เนี่ยโอ้นักเรียนนี่ตีกันฆ่ากันทั้งโรงเรียนเลยวันนี้อ๋อจะไม่เกิดขึ้นงี้อีกนะนักเรียนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้สวัสดี XD
เดี๋ยว ออกไปเลยออกไป
สวัสดีครับอาจารย์
เออ อะไรก็พอดีว่าแค่อยากจะมาเล่นเฉยๆไม่ได้เหรออ่ะ
มึงทำอะไรของมึงกูเลยออกไปก่อน
ย้อนไป
รับไม่ได้
เอ้าไม่อยากให้เล่นด้วยเหรอ
รับไม่ได้ รับไม่ได้
อยากเล่นด้วยไม่ให้เหรอ
มึงไม่มาขอก่อนแล้วมันเตรียมบทไว้แล้วออกไปก่อนไม่ได้
โอ้โอเค เอาเดี๋ยวไปก็ได้ไปก็ได้โอ้
รับไม่ได้
โอเคนักเรียนเรามาเรียนกันนะเล็กดีก็ใช้เวลา ในการไลฟ์สดสอนนักเรียนอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็หมดเวลาการสอนอ่าอย่าลืมมาด้วยอาทิตย์หน้าเราจะฝึกภาคสนามกันแล้วตอนนี้อาจารย์ยังสร้างไม่เสร็จ
สวัสดีครับ สวัสดี สนใจซื้อสบู่ก้อนนี้ไหมครับ
เอ้ยคนเอ้ยคนหนึ่งเป็นนั่น
มึงคิดดีแล้วใช่ไหม
คนนั้นมาเล่นด้วย
ทำทำไมทำไมครับ
คนนั้นมาเล่นด้วยคนนั้นมาเล่นด้วย
สนใจสนใจซื้อสบู่ไหมครับ
ยี่สิบห้าพอยต์นะครับ
บู่ต้องขายยี่สิบห้าบาทค่ะ ไม่ใช่หนึ่งบาท โอเคนะคะ ฟังไว้
อาจารย์มีจ่ายอยู่แล้ว
อุ้ยอ่ะยี่สิบห้าเหรอ
ใช่ยี่สิบห้าพอย
แต่แต่ทุกคนบอกผมมาว่าห้าตลอดเลยนะ
ไม่น่าตรงนี้
โอ้มึงลงเป็นกูนี่
เห็นกูมาขายสบู่มึงคิดว่ากูเป็นใครวะ
<laughs>
เหี้ย
แล้วกูกลัวจังเลย
เออใช่จำได้อ๋อเขาบอกว่ายี่สิบห้า point มึงไม่เข้าประชุมอ่ะ
เอ้าเอ้าผมไม่ผมไม่รู้ไม่เคยเห็นขอขอโทษครับขอโทษครับข้างหลังจะไม่มีอีกแล้วครับ
ใช่แล้ว
ข้างข้างหลังข้างหลังจะไม่มีอีกอีกแล้วครับ
อุ้ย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 
อะไรอะไร
ต้องการขาวใช่ไหม
โอ้ยอยู่ดีก็มีกระสุนมายิงอยู่โรงเรียนนี้อะไรก็อะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่นักเรียนก็ตายฆ่ากันเองอยู่ดีอาจารย์โดนยิงต้องต้องไปห้องพยาบาล
กลัวอะไรวะเนี่ย
ห้องพยาบาลและ XD XD ก็นอนไลฟ์โชว์คนดูไปประมาณครึ่งชั่วโมง
แม่งแต่ละอย่างนี่มึงอย่างเหี้ย
รับไม่ได้
เฮ้ยเอ็กเดเล่นบอลเปล่า
อันนั้นกูเองแหละที่กูจะโกนอย่างนั้น
เฮ้ยเอ็กเดเล่นบอลเปล่า
ไลฟ์ยังไม่เสร็จ
เอาเฮ้ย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 
โอ้ยกลับดีกว่าว่ะไปกินเหล้าดีกว่า
โอเคโอเค
เอ้ยนักเรียนเราควาเจ๊อ๋อชอบดื่มเหล้ามีเหล้าขายไหม
มันมาแอบอะไร
เอ อดื่ม มีเด็ก นักเรียนผู้หญิงไหมเนี่ยแบะ แอะ XD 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 แกดื่มอีกแล้วเหรอ XD XD อะไรวะ ได้ยินว่าคนดูในแก้วจะไม่ดื่มแล้วไง XD XD ไอคนปิ้นปล้นกันลั่นตอแหล หมดเวลาไลฟ์แล้วปิดไลฟ์ไว้เจอกันใหม่ คนดูไลฟ์เราติดตามชมกันต่อว่า story จะเป็นอย่างไรดึกพอดีเลยเว้ยนัดเพื่อนน่าจะพอทันเวลาอยู่ นี่
มันมีไม่ไม่ไม่เจอเลยใช่ไหมไม่เจอเลยใช่ไหมมันมันไม่เจอเลยใช่ไหม
คืนนี้ไม่เจอแล้วนี่เติมมาด้วยเนี่ยแอบแฟนเติมเกมเนี่ยมาซื้อรถถังมาด้วยเล่นกันต่อเล่นกันต่อ
ยังไงอะ
ว่าโอ้
เอาทำไมมึงไม่หลบกูเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อุตส่าห์เติมมาพังฟรีๆอย่างนี้ เออ
ไม่ไม่ยิงไง
เลทต่อเลทต่อเฮ้ยคนเดิมเมื่อตอนเช้านี่หว่ายิงแม่งเลย
โอ้ย
ยิงเลยยิงเลย
เอ
เรียบร้อยลุยต่อมีของอะไรไหม
ไปรู้ของรู้ของ
รู้รู้รู้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกให้กูด้วย เฮ้ยกูก่อนกูก่อนกูก่อนกูเติมของให้พวกมึงมันเปื่อยไม่มีของเลยเลย
เออพวกกูพวกกูไปรูทของในโรงเก็บดีกว่าไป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 
ไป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 เร็วเฮ้ย
โอ้ย
เป็นไรเอ้ยเฮ้ยเพื่อน
ฮะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เมาส์ค้างเป็นไรไม่รู้
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
เมาส์ค้าง
เอา
ทำไงเนี่ย
มึงมึงถอดเมาส์เสียบใหม่ไป
อะไรวันนี้คืนนี้จะมาเล่นไม่หมดลมเล่นแล้วเนี่ย แล้วกูออกเลทยังไงออกไม่ได้เอาไงเนี่ย
ออกได้ออกได้เอางี้เอางี้มึงมึงมึงตามพวกกูมามึงตามพวกกูมา
เฮ้ยเพื่อนกูกูไปแล้วกูไม่เล่นแล้ว
เอ้าอุตส่าห์อุตส่าห์เคลียร์ทางให้เรานะไม่ไปไปไม่ไปแล้ว
แล้วนี่ออกเลยก่อนดีเดี๋ยวของมึงหายนะเอา
ไม่เล่นแล้วอะไรวะวันนี้ไม่เป็นใจเลยคอมกากไม่ไม่เล่นแล้วอู้ ไปหาแฟนดีกว่าและ XD ก็ได้เท เพื่อนที่นัดเล่นเกมเอาไว้อย่างไร้ความปราณี
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยขาวเข้ามาตอนไหนเนี่ยดึกแล้วเนี่ยไปนอนได้แล้วไปนี่กี่โมงกี่ยามน่าจะเที่ยงคืนกว่ามั้งเนี่ยเล่นดึกเลยแล้วแฟนหายไปไหนเนี่ย
นี่ฉันเอาของใหม่มาขายเว้ย
เฮ้ย
ซื้อเปล่า
เครื่องบินโอ้เครื่องบินอู
ซื้อเปล่า
ซื้อเปิดแบงค์ให้เขาธนาคารแป๊บนี่นี่นี่เอาไปเลย
มันต้องรวยขนาดไหนมันซื้อเครื่องบิน private jet ส่วนตัวได้เลย
เอาจอดไว้หน้าบ้านผมเลยครับวันนี้เธอทำอะไรหรือยังเห็น
พอพอ
ทำแต่ข้าวไม่ได้ถามเลยวันนี้พอดีติดเกมไปหน่อยอ่ะ
ก็ก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างอะนะก็ไปไปหาเพื่อนประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยไม่ง่วงเหรอ ง่วงเหรอ
ไม่ง่วงอ่ะเธอเธอขึ้นไปนอนก่อนได้เลยฉันฉันอยู่นี่คนเดียวก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวเธอเป็นไรปะเนี่ยปกติเราจะนอนพร้อมกันตลอดนะ
เงินหายไปไหนหมด
ขับแล้วไม่เชี่ยอะไรวะ
อยู่ดีไม่หันหน้ามาแล้วก็ถามเรื่องเงินเลยเว้ยโคตรน่ากลัวเลย
เงินหายไปหมด
รู้ได้ไง เขารู้ได้ไง
ไปไหนแล้วมัน เงินแล้วมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเงินเรายังเหลืออยู่ตั้งเยอะ
ไม่ได้เนี่ยโอ้โหเครื่องบินจะซื้อมาทำไมนะเราเราเราไปนั่งเครื่องบินแบบเหมือนคนปกติยังจะถูกกว่าเราไม่ได้โอ้โหไปนู่นไปนี่บ่อยสักหน่อย
อุ้ยแฟนยังไงเลยงั้นรองานแป๊บนึง คนขาย โอ้ยเย่เลย
ไม่พูด
เอ็กดิ้งกันตกแล้วโอ้ย
เชี่ยเลย
เอ็กดิ้งเมื่อเริ่มเกิดอาการเครียด
อืม
เขาไม่คืนของ
งั้นคืนนี้นอนนอกบ้านนะ แล้วก็เอาเงินทั้งหมดคืนมาไอ้ไก่เครื่องบินบ้านั่น
จะ ยายฉันไม่อยากนอนกับไอ้ขาวเงินนั้นฉันก็หามาเองเหมือนกันนะแล้วทำไมเธอต้องใจร้ายด้วย
ก็ต้องเก็บเงินมาทำอย่างอื่นที่จำเป็นบ้างสิจะเอาเงินไปซื้อเครื่องบินทำไมอะซื้อมาแล้วจะขี่ไหม
ไอ้หนู
เอ้ย
กูไม่ใช่คนอย่างนั้นซะหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยว
โคตรเหี้ยเลยแม่งมึงจะทำกูดูแย่กันตรงนี้อะไรไอ้เหี้ย
เล่นไม่ออกแล้วอ่ะ เล่นไม่ออกแล้ว
อันนี้นอกเลยไม่เกี่ยวอันนี้ เอ๊ะ Call of Duty เย้ ว้าวเย้ Yes ว้าว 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 ว้าวเย้เย้ แล้วเขา ก็ เล่นเกมยันเช้า เสียงดังไปเสียงดังไปทั่วบ้านจนแฟน จนแฟนโมโหจนตื่นขึ้นมาด่า
จะหลับจะนอนเลย
ว้าวโอ้เย่ เฮ้ย เสียงเสียงอะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไรอะ
กูกูกูกับแฟนกูไม่กูกูขมับขวดตอนนี้นะนี่มาดูคลิปมึงไง
เล่นเกมต่อ
แต่ก่อนหน้านี้มึง
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไม่ดังเลยวะต้องเพิ่มเสียง สี่สิบบล็อกหกสิบสี่บล็อกเอาเกมสนุกเฉยเลยอ่ะมาต่อต่อ yes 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 headshot ว้าว ที่รักโอ้ดีขาวที่รักอยู่ไหน เก็บกระเป๋า
มึงแต่งตัวไปกูแต่งตัว
เก็บเสื้อเก็บกระเป๋าออกจากบ้านไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ้าวที่รักอยู่นี่เองเป็นไรยังไม่หายงอนอีกเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ยังมีอะไร
ทำไมเธอ
เร็วไม่ทันเร็ว
ทำไมเธอวันนี้เสียงน่ากลัวขึ้นอย่างเงี้ยเอง
หี วิ่งเอาเงินไปคืนเห็นไหมพวกนั้นไปหมดแล้ว
มันไม่ อ้าวเครื่องบินอ่ะอ้าวเดี๋ยว
ออก ออก ไปแล้ว
เครื่องบินฉันฉันซื้อ
กูขับไปแล้ว ไปแล้ว
เอาเครื่องบิน
เห็นไหม
เงินก็ไม่มีเครื่องบินเอา
เห็นไหมเห็นไหมโดนต้มตุ๋นไหมเล่า
ไป
เอาไม่ ไม
โอ้เจอเงินฟรีเลยไม่น่าเลยโถ
่ เดี๋ยวหยิบกระเป๋าอย่างงี้หมายความว่าไง ตัวเธอเดี๋ยวก่อนแล้วใครจะทำอาหารให้เรากินน่ะ
ทำเอง
ขอเล่นต่อ
นะอะไรนะ
Headshot
โอ้ยงั้นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงไม่ยิงโอ้ยเพื่อนมันอย่างโง่เลย
ไม่อยู่แล้ว
ใช่เครื่องบินจะมาถึง
โอโอเคไหม
นิสัยไม่ดีโดนต้มตุ๋นไม่พอเงินหายไปโว้ยเตือนแล้วไม่ฟังโอ้ไม่อยู่แล้ว
เอารองเท้า
แล้วอย่างนี้เขาจะอยู่กับใครเธอทิ้งเขาไปไม่ได้
รองเท้า
อย่าทิ้งเขาไปโอ้ไม่อย่าทิ้งเขาไว้คนเดียวที่บ้านหลังนี้ทิ้งเขาไว้กับนี่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่
นายทำอะไรผิดลงไปแล้วฉันมานี่เพื่ออะไร
Oh no Oh no Oh no what have I done อันนี้นี่นี่ของที่เธอทำให้เนี่ยนึกถึงวันเก่าๆนี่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 เราไม่ได้กินเลยนะเราเรากินไม่ลงอ่ะ มันเอากระเป๋าที่มันเก็บของฟาดหน้ากูตาย อีลักยุกเดี๋ยวใครน่ะเฮ้ยเพื่อนชวนเล่นเกมเหรอก็รับสิบนาทีแล้วกันนะ เย้ ลืมไปเลยแล้วแฟนเกิดเล่นเกม
โอ้ย
ผมว่าการรับไม่ได้
ว้าวเย้
อ๋อเออมันมีรถอยู่นี่หว่าเออ
เป็นผัว เป็นเป็นผัวผัวผัวใหม่หรือกิ๊กมารับไปเลยดีกว่า
เอารถดีกว่า เออเอาใครใจเอาใครมารับ
นี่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 เอารถสปอร์ตรถสปอร์ตเลยเป็ดผัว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 รับๆแต่ตอนนี้แบบเอาเป็นผัวจริงแล้วว่าผัวหลักไม่โง่เว้ย
เฮีย
ไอ้
เธอ เอาไหนไหนเราจะนั่งรถไฟไปไงเรานี่ใครอ่ะ
อันนี้กิ๊กฉันเอง
เดี๋ยวนั้นมันกิ๊ก
ตอนเนี้ย
เลย
ใช่ตอนนี้กลายเป็นผัวจริงแหละ
ทำไม อ้าวแล้วฉันน่ะ
อยู่คนเดียวกับความอัปยศไปเถอะตำรวจรอจับเธออยู่ข้อหาฟักฟอกเงิน
เออ
โอ้ไม่ได้ไปฉันโนโน
โอเค
มึงนี่เออมีผัวลับๆเอาซ่อนฉันเอาไว้อย่างนี้พอฉันพอฉันไม่ได้ไม่มีประโยชน์แล้วเธอก็เอาไอ้นี่ขึ้นมาแทนฉันอย่างนี้ไม่อย่าทิ้งฉันไปไม
แต่ที่เรา
่ ไม่ อย่าทิ้ง XD ไว้
กูรับไม่ได้
ไม่ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อนแฟนก็ทิ้งบ้านก็
นะ
เฮ้ยมึงหยุด
โดนยึด เฮ้ยอะไรอีก
หยุดหยุด หยุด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 
อะไร
หยุดหยุดหยุด
อะไร
มึงถูกจับแล้วข้อหาฟอกเงิน
บอกมาอะไร ยังไม่ทำอะไรเลย
แล้วแล้วก็หนีภาษีด้วย
ใช่และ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 
ใช่หนีภาษีด้วย
อันไหนหลัก
แล้วก็หนีเกณฑ์ทหารอีก
อีกเรื่อง
เอา
และและอีกอย่างและและอีกอย่างนึงก็คือการปลอมการปลอมตัวใช้นามของคนอื่น
ใช่ เปิดเผยร่างแท้จริงของแกมา
ไม่ เจอ โอ้บ้านโดนยึดหมดเสียหมดอนาคตแฟนทิ้งตำรวจจะจับเขาไปกินข้าวแดง
เอามาเลยครับเอามาเลยครับตำรวจมันขโมยตังค์ผมไปครับ
เดี๋ยว
มันขโมยเฟอร์นิเจอร์ผมไปครับ
อะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันขโมยเฟอร์นิเจอร์ผม
เออ
โอ้โอ้
ไปคุณคุณโทรหาเลยในในบ้านมันในบ้าน
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
โห
มัน
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ยแย่แล้วตอนนี้
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
XD ชีวิตเรียกเลยว่า นรกกลืนกิน
ขอขอปืนด้วยขอปืนด้วย
ได้เลยได้เลยเลย
นรกกลืนกินแล้วโอ้ไม่
มันอยู่ไหนวะ
ไป เฮ้ยมันขึ้นไปหมดแล้วไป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 
ผู้ร้ายที่การกลางคืน
ไปดีกันนะ
เอามอง
อ้า อ้า เอ้ยก่อนตายขอฟังเพลงเพลงผมที่กูชอบที่สุดได้ไหม
กูไม่รู้เลยกูไม่ชอบเพลงนั้นเลยซ้ำกูชอบบัวไข่
เอามึงเป็นเปโดเปโดหิวโซกินเด็กเหรอ
ใกล้เชียอะไรสัส
และแล้วเรื่องราวของ XD ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณคนดูที่เข้ามารับชมและเราจะเล่นไปด้วยกันตลอดกาล Keeping Forever by XD
อ่า
เรื่องราวต่อไปนี้มีความเป็นจริงเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลือเกิดจากการแต่งเติม
ห้าสิบเลยเหรอ
มันเก้าสิบเลยนะความ
ห้าห้าสิบพูดห้าสิบผู้
เออ
อีกสิบเปอร์เซ็นต์เราแต่งกันล้วนๆเลย
ชมที่มีความเปราะบางทางความคิดทางด้านความคิดในการใช้อารมณ์ควรได้รับเอ่อควรใช้
มึงปิดคลิปไปเลยไม่ต้องดู
ควร
มึงแยกกันไหนไม่บอกว่าไหนคือกูจริงกับอะไรคือกูปลอมมึงแยกมึงปิดคลิปไปเลยไม่ต้องดู
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.